ตอนปลุกขึ้นมากินข้าวเหนียวหมูปิ้ง
วันนี้ไปไหนครับเนี่ย
แต่อุบล
อยู่จริงๆเลย
ไม่ได้หิว ง่วงด้วย
เอ
บอกผมว่า
อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บ่อยควันไหมเดี๋ยวกูอัดเลย
เออ โอ้ย
โอ้โห
ทางดีๆมีไม่ไป
ทางดีขึ้นเยอะไหม
เยอะเลยครับ
เนาะทางดีขึ้นเยอะเลย
อือหือ
ไม่ผมผมว่าแย่ลง
ตอนนี้ ทำไมอ่ะ
ไม่คนขับอะขับแย่ลง
ตอนนี้เรากำลังไปแม่ยะผาสวนหินผานางคอยนะคะที่จุ๋มเคยมาขอขอกี่ครั้งก็ได้ทุกครั้งรอบนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่สิ่งที่เราดีใจก็คือสองปีที่เราไม่ได้มานะคะทางดีขึ้นเยอะเลยค่ะบอกเลยมาไม่ลำบากโน่นดูดู
ขึ้นขึ้นสะดวกขึ้นขึ้นสะดวกขึ้น
อ่ะให้ดากอนพาไปดูทาง
น้าป้มทางดีขึ้นจริงไหม
ดี ดีไหม
ดีขึ้น
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ไม่นะจุ๋มว่าเยอะนะ
นี่เป็นเส้นหลักเหมือนเดิม
เออ
อันนี้เส้นถนนเดิมอยู่แล้ว
อ๋อถนนเดิม
อันนี้เราไม่ได้มากันสองปีนะก็ลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่าทางเป็นยังไง ใครที่อยู่อุบลนะแนะนำให้มาเลยค่ะแม่ยาผาสวนหินผานางคอยดีที่สุด
มาว่า อืม
แล้วแต่มือเลยนะคะ นี่มาก้อนมาเอาตู้มา
พุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้ามีการตัณหาภาวนาสัมพุทธวิรันตีเทวราชาแม่ธุรคาวิรันตีทิและนิรันตีวันนี้ขอกราบสักการะบูชา
จมอยู่ตรงนี้แหละ
โอ้โห น้าป้มทางดีหรือยังสรุป
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับ
มีลุ้นเหมือนเดิม
มีลุ้นเหมือนเดิม
ไปทุกที่ที่มีทาง
แค่มีทางกับคนนี้ไปได้หมด
ขอแค่บอกจัดให้ตลอดไม่เคยขัด
ขอให้บอกจัดให้ตลอดไม่เคยขาด
หลุมนี้ก็ไม่เคยขัดลงให้ทุกหลุม
หยอดหลุมด้วย
นี่เป็นไง
อย่าหยอดดิโด
โอ้
น้ำ
เรียบร้อย
อะไรเนี่ยเสียชื่อ้หมด
โอ
โอ้
ดังกึกเมื่อกี้ได้ยินอยู่ อย่าเขินอย่าเขินครับ
ไปทุกที่ที่มีทาง
อย่าเขินครับ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะปุ้ม
เบาๆลอก
สเกิร์ตแตกไม่เป็นไรเสียหน้าไม่ได้
นี่
ยางหลุดมั่งอะสเกิร์ตแตกมั่งอะ
ทีมงานนี่สุดจริง
เบาระดับมั่งอะกูก็ยังใช้คันนี้อยู่ดีแหละ
กูรักของกูคันเนี้ย
ไม่เคยขัดไงคันเนี้ย
เออ
เนี่ยเขาเกียร์ว่าวด้วย
นี่เป็นไง
เห็นกันได้ชัดเลยนะเนี่ยใส่
นู่นดูทางข้างหน้านู่น
ไม่มี
ใส่เกียร์ว่าวให้กูด้วยเมื่อกี้
ไม่เคยขัดครับจัดให้ตลอด
โอ้โห
ทาง โอ้โ
โอ
เฮ้
ห
้ย
ยโหนึกว่าจะลึกนะปุ้ม
เอ
โอ้ยทางดี
อ
ดีแล
ขึ้นเยอะแล้ว
้ว
ตรงนี้มันล่องลึกเมื่อก่อนเนี้ย
เออ มันเป็นร่องตรงเนี้ย
โอ้ยมาง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะบอกเลย
โอกาสของทุกท่านแล้วนะครับที่จะ
รอบนี้จุ๋มขอแม่ย่าว่า ถ้าจุ๋มได้เจ้าชายกบจะให้พี่ฟุกขับพามา
อ้าวคุณนึกว่าจะขอบ้านที่ขอนแก่นก่อน
บ้านขอนแก่นพี่ฟุกขอไงจุ๋มขอรถเจ้าชายกบไง
เอา
ผิดตรงไหนอะ
พี่ขอว่าเรื่องเอาบ้านแม่ให้ย่าดูหน่อยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีมอนมึงอย่ามาขอหลังกูอีกนะกูไม่มีอะไรจะให้มึงแล้วนะ
อะไรอะ ก็วันนั้นแม่บอกเองอะ
ไม่รู้ละมึงอย่ามาขออะไรหลังกูนะที่นี่ขอได้ทุกเรื่องพูดเลย
เรื่องจริงครับ
รอบนี้นิ้งจะมาขอว่าถ้ามอนใช่ตัวจริงขอให้อยู่ไม่ใช่ขอให้ไปเรามาดูกันว่ามันจะเลิกกันไหม
เลิก
หลายคนแล้วนะจริงๆที่ของจริง
เลยที่เนี่ยของจริง ที่เนี่ยของจริง ก็ขอปุ๊บไม่เกินสองสามชั่วโมงได้เลย
จอดกินร้านกาแฟใช้เวลาเป็นชั่วโมง วิ่งมาจากแม่สอด บางทีก็มานอนเขาค้อบางทีก็มานอนขอนแก่น
โมพุทธายะแม่อินถาผานางคอยเอหิเอหิโอกาพระเจ้ารอคอย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก พามากราบหลวงปู่เข้ามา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 ก่อนอีแม่ซาสุด
หลวงปู่บอกไม่ให้กูพักเลย
หลวงปู่บอกว่าเราลุ้นกันมากนะจริงๆเมื่อกี้ว่า
ชื่อ
แจกให้ซื้อๆนี่
เออ
มาหาหลวงปู่ได้ของดีกลับบ้านทุกครั้งนะคะ
แจกเอียงเนาะ
พี่ฟุ๊กขอเครื่องพี่ฟุ๊กหน่อย
เอาไปเป็นที่ระลึก
เอาแหละ
เอาไปเป็นที่ระลึกติดรถ
ติดรถก็ได้ไว้ที่บ้านก็ได้ไว้ที่รถก็ได้แล้วแต่
หนูขอย่าไว้แล้วหนูได้
เออคนที่ให้ให้ไร้กว่าเก่าลอยเท่าพันเท่าคน
สา
เออให้รวยๆทุกคนทุกคนนั่นแหละไม่ต้องกลัว
ธุ ใครยังไม่ได้ ม่อนมามา
โอ้สุดยอดเลย
อ่า
เอาสู่เอาใส่เอาก่อนเอาก่อนเพื่อนเลยก่อนหมู่เลยอ่าสามัคคีอ่าสาธุสาธุสาธุอ่า
ต่อบุญด้วยกันค่ะ สาธุ
อ่าสาธุผมมานุราเทพดาเจ้าทั้งหลายไฟมนต์ไม้มีไฟอินทราธิราชเจ้าเป็นทองเป็นไม้หักด้วยห้อยหักด้วยพันหักด้วยอนันตังพ่อหมื่นหักสมสูนพ่อแสนหักสุแดนเจอเตอหักสุเบือสงไทย อมในโค
อืม ใครอยากได้น้ำมันเจิมตรงนี้บ้าง
ว่ามันจะขับไหวไหมมันหลายคันนะเออ
จุ๋มนำกลับไปที่เทวาลัยค่ะ จุ๋มนำกลับไปที่เทวาลัยนะจิตใจ
อ่า
ไหวครับปู่
น้ำมันทุกคนนะคะ
เนินทรัพย์เยอะจัง
ร้อยแล้วหนูช่วยคนวันหนึ่งร้อยเกือบสองร้อยคน
แน่ โอ้ขนาดนั้นมันคือขึ้นไหวเถอะนี่
หนูก็เลย หนูก็เลยอยากขอวันหนึ่งร้อยกว่าเกือบสองร้อยค่ะ
จะลอยเลยเลย อือหือ
หนูก็เลยอยากขอน้ำมันปู่ไปช่วยคน
นะโกนะบะโกนะอะนะอะมะอังอสังวิสโร พุทธะภะมะอะอุอุอะมะอัตตะถาเววะเนโรนาสังกุโยสวายโลกิมิติ หัวใจค่ะ ดินทอง จ้าจ้าจ้า
คลิปนี้ต้องไปหาอาจารย์โกต่อครับ
โอ้ในการน่ะ
กีโทรไปแล้วอาจารย์โกอยู่วัดพอดี
เออ ก็พวกเดียวกันนั่นแหละ
ผมเห็นรูปถ่ายแล้ว
เออ หมู่พวกกันนั่นแหละไม่ใช่ผู้อื่นผู้ไกล
บอกเลยว่าขวดนี้คือสุด สายบุญที่ไปที่เทวาลัยนะคะ
จ้าจ้าจ้า
อื้อหือ
นี่
ได้แล้ว
นำเพื่อไปช่วยทุกคนนะคะ
พารองรับ
ได้เลยได้เลย
โอ้รองรับเลย เขียนให้ด้วย จานให้ด้วย
อ๋ออันนี้แหละรับประกันได้ช่วยคนได้ เราไม่ต้องกลัวใครใครจะมาใส่มาลองมาทำร้ายเราไม่ได้ กระเด็นนี้เบิด
เดือนนี้เบิร์ด
เออต่อให้มันขี่กันมาคืออึ่งก็ไม่ต้องยาก
ดูหมดแล้ว ดูแล้วก็เดินหนีหมด
เออ ไม่ต้องกลัวว่าเอาคนนั้นจะมาใส่จะมาลองจะมาเอาของ มาทำเราได้ไม่มี มันเก่งแค่ไหนก็ มันเจอคาถาปู่ฤาษี ย่านเบิดที่พระแดนน่ะ นี่ตำราคือหรืออยู่นี่นี่นี่ อยู่ข้างบนพวกเลยพวกนี้มันอ่านมันอ่านไม่ได้มีแต่เราเนี่ยอ่านได้ เออตำราเก่าๆสมัยไม่รู้กี่ร้อยปีมาแล้วอ่ะ
แสดงว่า
พญางู
พญานาค
พญางูให้พญางูพญาเทพ ปึ๊บ ส่วนนิ้วดำนะ
นาค
นิ้วดำปึ๊บนะนิ้วดำ อ่ะ เบา โอ้นิ้วดำสาธุโอ้นิ้วดำสาธุอ่ะ
สาธ
โอ้สุดยอดเลยุ อ่ะขึ้นหมดปั๊บนี่แหละอาจารย์
มา
กึบ หอม
ได้สีผึ้ง
โอ้ตาย
แล้วก็ น้ำมันนะคะ
สวดสวดกับปากก็สวดกับมือนะ
สวดตกปาก
ไม่ใช่สวดกับปากสวดกับสวดกับปากก็สวดกับมือ
เพื่อที่จะลอยลงไปในแม่น้ำก็จะเป็นกระทงกะลา แล้วก็จะมีเทียนที่เป็นเทียนพญานาคน้อย แล้วก็เอาของเครื่องของข้าวใช้ใส่ลงไป จากนั้นก็เป็นเล็บเราผมเราเงินหนึ่งบาทใส่ลงไปในกระทง แล้วก็จะสวด จะสวดเลยนะ พระนำสวดนะ พระจันโกนำสวดด้วยตัวท่านเองนะคะ แล้วก็ลอยไปกลางแม่น้ำ เรือเนี่ยจะลอยไปกลางแม่น้ำ แล้วก็ไปปล่อยกระทงที่กลางแม่น้ำ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง เราไม่ได้ทำกันปีที่แล้ว เพราะปีที่แล้วเรายุ่งวุ่นวายอยู่ที่เทวาลัย แต่ปีนี้เราจะมาทำที่วัดป่าปากโดม ใครไม่มาไม่รู้แต่จุ๋มมา ใครอยู่แถวนี้ใครอยู่แถวอุบลมาเจอกันที่วัดตอนสี่โมงเย็นส่วนใครที่จะร่วมทริปจากกรุงเทพทักไปจองกับน้องได้เลยใครจะนั่งเครื่องมาก็ว่ากันแต่จุ๋มน่าจะต้องขับรถมาเพราะจุ๋มไปเชียงรายก่อนแล้วก็ดิ่งมานี่ต่อไปเรามาเจอกัน
เชียงรายมาอะไร
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะสีสหัสสะสุธัมมามานีโนภรัตเอหิลาโภนิรันตลังสัพพสิทธิภวันตุเม อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเช มิ
ตอนนี้นะคะทุกคนจุ๋มอยู่ที่อุทยานนาควัตค่ะซึ่งปกติเขาก็ไหว้กันด้านหน้าใช่ปะเผอิญจุ๋มปวดฉี่จุ๋มก็เลยเดินลงมาก่อนแล้วก็พอมาถึงเสร็จค่ะก็จะเจอองค์พ่อพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีนะคะ ไม่เหมือนที่เทวาลัยเราเห็นไหม ความแปลกแตกต่างของที่นี่ก็จะมีแต่เขาบอกว่าไฮไลท์ของมาที่เนี่ยให้ไปไหว้พระมหาจักรพรรดิก่อนไปไปไป เจ้าของที่เขายังไม่มาเราไปกันก่อน
ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ เอ่อมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาที่นี่เป็นที่ตรัสรู้ประสูติปรินิพพาน
ครบ
ครบหมดนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของป่าหิมพานต์ที่เด็กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรืออุดมศึกษาสามารถมาสัมผัสเพราะมันมีรายวิชาหนึ่งคือวิชาภาษาไทยและสังคมนะครับ
เชื่อฉันหรือยังว่าเจ้าของที่นี่เป็นคุณครูแน่นอน
<laughs>
เพราะอะไรรู้ไหมเก็บทุกรายละเอียดมาเลยฉะนั้นนั่นหมายความว่าเด็กนักเรียนนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่และอ่านในหนังสือไม่รู้เรื่องพ่อแม่ก็พามาดูเลยอ๋อแบบนี้เรียกอันนี้นะเรียกนี้นะ
ครับ ฮะ อ่าใช่
ที่สำคัญเมื่อลูกได้มาเรียนรู้พ่อแม่ก็ได้มาขอพรหนูถามหน่อยทำไมถึงจะต้องมาแบบ
ครับ
มีครบทุกอย่างอยู่ในนี้จุ๋มเห็นสี่หูห้าตา
อ่า
เห็นเทพทันใจเห็นพญาทรงครุฑเห็นองค์ปู่ศรีสุโธครบเลย
อ่า ก็คือที่นี่คือไหว้ครบจบที่เดียว เขาบอกว่าถ้าจะมูมูให้สุดมูแล้วให้ปังมูแล้วให้รวย ฉะนั้นที่นี่จะรวมทั้งหมดสามศาสตร์สามศาสนา
อืม เช่น
หนึ่งพราหมณ์ ถ้าพราหมณ์นี่ต้องไปดูในลัทธิฮินดู
อืม
ฮินดูนี่ก็คือจะมีอยู่สองที่นะครับ คือฮินดูแบบอินเดีย นั่นก็คือเทวาลัย
โอเค
นี่คือประการที่หนึ่งฮินดูที่สองในศาสนาเนี้ยเขาบอกว่าเป็นศาสนาพราหมณ์ที่ควบคู่กับที่ลัทธิฮินดูกำลังเกิดขึ้นมาในยุคของพระชัยวรมัน นั่นคือขอมก็จะมีพระพิฆเนศ
อืม ข้างล่าง
พระสุริยเทพ พระเมรุมา ฉะนั้นแล้วรวมกันเป็นหนึ่งในศาสนาฮินดูในต้นกำเนิดเขาต้องเรียกว่าต้นกำเนิดระหว่างคาบเกี่ยวในยุคที่รุ่งเรืองของฮินดูและในเรื่องของศาสนาพราหมณ์ ฉะนั้นแล้วที่นี่ไหว้ครบจบทีเดียว
อื ม เอาง่ายๆเลยใครที่อยู่นครพนมอยู่อุบลอยู่หนองคายอยู่มุกดาหารเธอไม่ต้องไปไหนไกลเลย
ครับ
เธอมาที่นี่
ฮะ
ปู่เวสสุวรรณก็มีครบ
ครับ
องค์ปู่นาคราชก็มีทั้งองค์ปู่ศรีสุโธ องค์ปู่อนันตะมีครบหมดเลย องค์ปู่มุจลินมีให้ลอดท้องทำไมถึงมีองค์ปู่มุจลินสององค์
ฮะ สองหนึ่งอันดับแรกเนี่ยคือกะไหว้ในเรื่องของการแก้ชงและการเสริมดวง
นี่แก้ชง
อ่าตัวนี้คือแก้ชงแก้ชงจะสังเกตไหมครับว่ามุจลินทุกตัว
ข้างในคือเสริมดวง
จะหันหน้าไปทางทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
อื
เป็นที่สถิตขององค์ท้าววิรูปักโขนั่นคืออันดับที่หนึ่ง
ม อืม
อันดับที่สองนะครับก็คือจะเป็นที่สถิตขององค์เจ้าปู่ศรีสุโธทิศตะวันตกคือทิศของนาคฉะนั้นแล้วจะ อ่าสององค์จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้หันหน้าไปที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดองศาสี่สิบเก้าลิบดาฉะนั้นแล้วผู้ที่มาในเรื่องของลอดท้องอ่าแก้ชงในปีนักษัตริย์ตัวเองจะเกิดแต่ความโชคดีจะเกิดความร่ำรวยจะทำการค้าทำการสิ่งใดสำเร็จรวยอืม
เดี๋ยวนะคำถามจุ๋มมีข้อสงสัยคือที่เทวาลัยเรานะไม่มีนะที่เป็นลอดท้ององค์ปู่มุจลิน
ครับ <laughs>
ปีเนี้ยเรารู้กันแล้วว่าละกาชงชวดชง
ฮะ
แล้วถ้าปีหน้าล่ะคะ
ถ้าเป็นปีหน้านี่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า
ใครชงก็มารอดได้เหมือนกัน
คุณจะ ชงไหนก็แล้วแต่มารอดได้เลย
อ่ะถ้าฉันไม่ชงฉันอยากปังล่ะ
ถ้าอยากปังต้องไปลอดองค์มุจลินองค์ประธานอยู่ข้างใน
น่ะอันนี้เรารู้ทริคกันเลยนะ
อ่า นะครับ แล้วก็ลอดใช่ใช่ครับ
สายบุญเรารู้ทริคกันนะนี่เจ้าของเขาบอกเองเลยนะสรุปคือ องค์เนี้ยเพื่อแก้ชง
ครับ
ดวงร้ายกลายเป็นดีพลิกร้ายกลายเป็นดีชงก็รอดได้ไม่ชงก็รอดได้แต่ใครที่อยากมีโชคอยากมีวาสนาการงานดีการเงินดีองค์ข้างใน
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เรายังไม่ได้ลอดองค์ข้างในเดินวนกลับไปลอดเลยค่ะ
อ่า
เมื่อกี้เราลอดแต่ข้างนอกเราก็นึกว่าเอ๊ะทำไมถึงสร้างเหมือนกันหนูขออนุญาตนะคะ
<laughs> อ่า <laughs> ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
ไม่หรอกอาจารย์เติ้ลเป็นประมาณต้องเข้าใจคำนี้ก่อนอาจารย์เติ้ลไม่ใช่นักธุรกิจค่ะอารมณ์อาจารย์เติ้ลก็คือฉันอยากช่วยคนฉันก็สร้างใหญ่โตใครอยากมาไหว้ก็มาฉันก็ไม่ได้เก็บค่าโครงค่าข้าวอะไรแต่ทีเนี้ยด้วยความที่เป็นเราเนาะเราเป็นคนที่แบบ
อ่า ครับ
เราเป็นคนที่ใส่เสีย อยากจะขอพรเราต้องถวายก่อนเราค่อยขอและด้วยที่นี่อาจารย์เติ้ลก็ไม่รู้จะดิวที่ไหน
ครับ ครับ
ฉะนั้นขอเป็นตัวแทนดิวให้เลยค่ะลาดูเดวี
ครับ ดีโอเคยินดีครับยินดีครับ
นะคะ ขอบคุณค่ะเป็นไง ฝากร้านเสร็จด้วยเราอะเรามึนด้วยเรามึนฝากร้านด้วย
<laughs> อ่าโอเค
มาที่นี่ต้องไหว้ตรงไหนไฮไลท์
อ่าที่นี่จะต้องเข้าไปไหว้ในถ้ำนะครับ ก็คืออันดับแรกคือองค์ประถมอ่าอยู่ข้างในแล้วก็คือองค์อ่าสมเด็จพระจักรพรรดิปางเปิดโลก แล้วก็จะมีเจ้าปู่เจ้าย่านะครับ นั่นคือถ้ำแก้วจักรพรรดิจะมีครบทุกอย่าง และสิ่งที่สำคัญก่อนเข้าไปก็จะเจอสอนอ่าท้าววิรูปักโขที่เราสั่งมาจากอ่าช่างสิบหมู่ ผมเชื่อว่าที่นี่เป็นหัวใจ เพราะว่าในการไหว้ก็คือจะต้องมีจุดในเรื่องของจุดจุดหนึ่งที่บอกว่าไหว้แล้วสำเร็จก็คือองค์ปฐมจักรพรรดิแล้วก็อ่านาคาจักรพรรดิถ้ำแก้วอยู่ข้างในครับ
อื ม ถือว่าใครอยู่อุบลห้ามพลาดต้องมาที่อุทยานนาควัฒน์ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ เดี๋ยวเชิญพี่จุ๋มเลยนะครับ
ไปไปไหนเก้า
วันนี้พระพระราหูทรงครุฑสี่พระกร
โอ้โห
อ่าต้องบอกก่อนครับ ต่างกันมุจลินต่างกันจะมีทั้งหมดเก้าเสียนกับเจ็ดเสียน
อืม
ตัวนี้คือมีทั้งหมดเจ็ดเสียน มุจลินองค์นี้จะมีเจ็ดเสียนทำไมต้องบอกว่าเจ็ดเสียน องค์นี้คือในการแก้ชง ถ้าเก้าเสียนจะต้องไปอยู่ข้างใน
อื
เก้าเสียนคือความก้าวหน้าความโชคดีเก้าแห่งความผ่านพ้นอุปสรรคเก้าแห่งความร่ำรวย
ม
ฉะนั้น
อ่ะ
จะต่าง
เห็นไหม
อ่าจะต่างตัวนี้เจ็ดกับเก้าครับ
นี่ ที่ฉันสะดุดองค์นั้นเพราะอะไรรู้ไหมจุ๋มบอกกับทุกคนเสมอ ใครที่มีปัญหาคดีความ
อ่าครับ
เราจะฟ้องเขาเขาจะฟ้องเราเราจะผิดเราจะถูก ให้มาขอความเมตตากับองค์นารายณ์ทรงครุฑ
อ่า
ซึ่งนารายณ์ทรงครุฑที่จุ๋มรู้เนี่ยจะมีที่วัดเจ้าอาม
ครับ
แต่ที่เนี่ยเป็นราหูทรงครุฑ
ตัวนี้ ราหูวัดเจ้าอามเนี่ยของแต่ก่อนอาจารย์ลักษณ์เนาะต้องใช้คำพูดครูบาอาจารย์
ใช่
ก็จะท่านจะสร้างอยู่สามพระองค์
อืม
หนึ่งนารายณ์ทรงครุฑ
อืม
สองพระราหูทรงครุฑ
อ่า
และสามคือเทพพระเสา
อ่า
ฉะนั้นตอนนี้ผมสั่งองค์เทพพระเสามาแล้วต้องรอเพราะว่าในข้ามเนี่ยเหมือนที่รู้กันวันที่สิบเจ็ดตุลาเนี่ย
หูยพลิกชีวิตหมดเลยนะ
อ่าฉะนั้น
จริง
สิบเจ็ดตุลาเนี่ยจะมาพร้อมกันกับองค์อ่านาคานาอ่านาคานาคาธิบดีเจ็ดพระองค์
เดี๋ยวนะ สายเปย์เหมือนกันนะเราเนี่ย
อะไรนะ
สายเปย์เหมือนกันเนาะ อืมเพิ่งรู้ว่าสายเปย์เหมือนกันนะ
<laughs> นาคา เออ
แล้วองค์หนึ่งปั้นไม่ถูกๆนะคะ ทุกคน แล้วนี่สั่งมาเจ็ดพระองค์อีกหนึ่งพระองค์
อ่า ใช่ครับ
สายเปย์ที่แท้ทรูคือง่ายๆว่าเงินที่เข้าเทวาลัยเนี่ยสโลแกนเดียวกัน
ครับ
สร้างต่อไม่เก็บสโลสโลแกนเดียวกัน
สร้างต่อครับสร้างต่อ
แต่ที่เนี่ยต่างจากเทวาลัยอย่างหนึ่งพูดเลยแอบนินทา
สร้างต่อ ครับ
หนูนะ มาเสร็จของเทวาลัยเนี่ย เราก็จะมีแบบเป็นขนมลาดูโมทกาถวายองค์เทพที่นี่ยังไม่มี
อ่า ครับ
ถามอาจารย์เติ้ลมาแล้วแหละ ตอบว่าไงรู้ป่ะเบาๆ พี่จุ๋มคือผมอะไม่เน้นขายของ
อ่านี่เรื่องจริง
ผมขายของไม่เป็น แล้วยังไงอาจารย์เติ้ลคนมาเขาก็ต้องไหว้ไหมอะก็ผมขายไม่เป็นก็แล้วแต่เลย
<laughs>
ผมให้เขามาไหว้เฉย
เอออันนี้เรื่องจริงครับ
ๆ แอบนินทาระยะเผาขนมากอะ
สังเกตไหมว่าถ้าเป็นทุกที่เขาก็จะมีองค์พระแม่องค์พญานาค
ใช่
ที่นี่จะไม่มีของขายเลย อันนี้เรื่องจริงยกเว้นน้ำนะ <laughs> แค่น้ำแล้วก็อย่างที่สองก็คือเป็นชุดบูชาแล้วแต่ศรัทธาถูกต้อง
เล็กๆน้อยๆแล้วแต่ศรัทธาเงินประทานทรัพย์ประทานความสำเร็จสวดไปพร้อมกันนะคะโอมศรีคเนสยานมหา
ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ปรินิพพานแล้วอิ่มเอิบในบารมีกับการตรัสรู้อิ่มบุญนะคะท่านก็ทรงนะคะนั่งอยู่ตรงใต้ต้นมุจลินเจ็ดวันเจ็ดคืนแล้วกันก็เกิดพายุฟ้าฝนเข้ามานาคองค์นี้ก็เป็นองค์ที่แผ่พังพานปกป้ององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะให้ ไม่โดนฝนก็เลยกลายเป็นพระนาคปกปัจจุบันวันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาลอดท้ององค์มุจลินเพื่อเป็นสิริมงคล
มาค่ะมาด้วยกัน เลยค่ะมาค่ะด้านหน้าเลย ทุกที่ที่ไปขอสิ่งที่จุ๋มแนะนำคือชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด อุ๊ยอันนี้เหมือนจะเรืองแสงตอนกลางคืน
เจ้าปู่ศรีสุโธใต้หาองค์ย่านาคีด้วยจิตใจใสศรัทธาต่อบารมีขององค์ปู่องค์ย่าวันนี้ลูกขอวิงวอนต่อองค์ปู่องค์ย่า ข้าพเจ้าชื่อนายพุทธิพงษ์มณีสารเกิดวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด